สวัสดีค่ะ พบพ้อกับช่องกุลปาลีอีกแล้วเด้อจ้ะวันนี้กุลปาลีพาเพื่อนๆไป ขอพรและไหว้พระอยู่ที่วัดโพนะคะ อยู่ที่สวยๆงามๆอยู่ตรงนี้อยู่ที่วัดโพค่ะ วัดโพจะมีบริเวณกว้างมากนะคะ จะมีเจดีย์ มีสถานที่ร่มรื่นมากๆค่ะ วันนี้เป็นวันแรงงานเรามีโอกาสได้ไป วันหยุดค่ะ วันหยุด อยู่ที่กรุงเทพ เราก็เลยมีโอกาสได้ไปไหว้พระและขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ ครอบครัวหรือตัวเราค่ะ มาชมและมาขอพรด้วยกันนะคะ เพื่อนๆชาว เฟซบุ๊ก และชาวครีเอเตอร์ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้คุณปาลีจะพาเพื่อนๆมาขอพรและชมสิ่งสวยๆงามๆอยู่ที่วัดโพนะคะ ตอนนี้ สุดสวยงดงามมากๆค่ะ จะมีเจดีย์มีวัด พระและชาวต่างชาติมามากมายเลยนะคะ อยู่ที่ตรงนี้ค่ะ เป็น เสน่ห์ของเมืองไทยเราที่มีวัดโพและวัดอรุณวัดพระแก้วอยู่ในกรุงเทพแห่งนี้นะคะ นี่จ้ะสวยงามมากๆแต่ละสถานที่ค่ะ นี่พระมาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในวัดตรงนี้ด้วยนะคะ เป็นเสน่ห์ของเมืองไทยอยู่ที่กรุงเทพค่ะ จะมีวัดสามวัดนี้เป็นเอกลักษณ์ของเมืองไทย ไม่มีใครไม่รู้ชาวต่างชาติรู้หมดว่าที่ตรงนี้ เป็นอะไรวัดโพวัดอรุณหรือวัดอะไร แต่ที่ตรงนี้เป็นวัดโพนะคะ วันนี้เป็นวันแรงงานของประเทศไทยของเราก็เลยได้มีโอกาสมาขอพรอยู่ที่ นี่วัดโพค่ะ เพื่อนๆชาว เฟซบุ๊ก และชาวเรียว ครีเอเตอร์ทุกทุกท่าน มาขอพรด้วยกันนะคะ วันนี้เผื่อเราจะโชคดี เกี่ยวกับสิ่งที่เราขอค่ะ เราขออะไรก็ขอให้ โชคดีทุกทุกคนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันพระด้วยค่ะ ขอพร จะเกิดสิริมงคลแก่ตัวเรา ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการขอพรนะคะ โอเคจ้า สวัสดีและขอบคุณค่ะ